สถานีวิทยุกระจายเสียงกรมประมงจังหวัดร้อยเอ็ด ร่วมกับหน่วยบริหารจัดการประมงน้ำจืดเขื่อนน้ำอูนสกลนคร ในโครงการเสริมสร้างการมีส่วนร่วมบริหารจัดการประมงโดยบูรณาการภาครัฐร่วมกับชุมชนเขื่อนน้ำอูน เสนอรายการร่วมพิทักษ์รักสัตว์น้ำ ช่วง เอิ้นน้องคืนนาตามปลาคืนน้ำ
ข้อมูลชาวบ้านบ่ต้องการมีแหล่งอ้างอิงบ่มุ่งเน้นให้เชื่อทันทีทุกท่านหรือท่านผู้ฟังที่สนใจต้องไปพิสูจน์ซอกหาความจริงเพิ่มเติมด้วยตนเองอีกรอบหนึ่งโดยการคิดเขียนอ่านหาริมรสและล่อคอยสังเกตอารมณ์สุขภาพร่างกายของตนเอง ปลาน้ำจืดหากินง่ายส่วนใหญ่บ่มีอันตรายต่อร่างกายมนุษย์มีคุณค่าธาตุอาหารโปรตีนที่ดีที่มีคุณภาพกินแล้วบ่อ้วนแร่ธาตุและวิตามินในเนื้อปลาป้องกันบ่ให้ไขมันในกระแสเลือดทุกคนจับโตกันเป็นก้อนคนกินปลาเป็นประจำสิบ่เกิดโรคหวัดหรือโรคภูมิแพ้กันง่ายๆตลอดช่วงอายุไขอีกอย่างไขมันในเนื้อปลามีปริมาณพอเหมาะและเป็นส่วนประกอบหลักของเซลล์ต่างๆในร่างกายโดยเฉพาะเซลล์สมองของมนุษย์ไขมันดังกล่าวนั่นคือไขมันชนิดบ่อิ่มโตที่เอิ้นกันว่าโอเมก้าสาม โอเมก้าสามมีมากมายในเนื้อปลาสวายถึง สองพันเจ็ดร้อยห้าสิบ มิลลิกรัมในปลาช่อนปลาคอใหญ่ แปดร้อยเจ็ดสิบ มิลลิกรัมแซงหน้าปลาทะเลอย่างบ่ติดฝุ่นนอกจากนั้นจากสถิติการจ่ายเบี้ยผู้สูงอายุของเทศบาลท้องถิ่นเปรียบเทียบชมรมอนุรักษ์ป่าต้นน้ำและทรัพยากรประมงจังหวัดสกลนครพบว่ามีปริมาณผู้สูงอายุในชุมชนรอบเขื่อนน้ำอูนตลอด ยี่สิบเก้า หมู่บ้านอย่างหนาแน่นมากมายหลายกว่าชุมชนที่ห่างไกลออกไปจากแหล่งน้ำเนื่องจากคนในชุมชนเหล่านี้กินปลาจากเขื่อนน้ำอูนเป็นอาหารกินปลาจากเขื่อนน้ำอูนเป็นหลักจังเฮ็ดให้คนแถวนั้นอายุมันขวัญยืน ปู่สิเปลี่ยนชื่อปลาสวายกับปลาคอใหญ่แล้วเอิ้นใหม่ว่าปลาโอเมก้าสามกินแล้วเฮียนหนังสือเก่งฉลาดความจำดีบ่ฮู้จักการคอร์รัปชันกินกันให้ดีกินกันหลายๆเลยลูกเด้อปกปักรักษาอนุรักษ์บริหารจัดการปลาสวายกับปลาคอใหญ่หรือปลาโอเมก้าสามไว้ให้ดีบ่กินลูกปลาบ่กินปลาน้อยบ่ซื้อ บ่หาปลาลูกคอกเด้อลูกหลานเอ้ย ครับสวัสดีครับพี่น้องท่านผู้ฟังรายการลูกทุ่งเอิ้นน้องคืนนาตามปลาคืนน้ำกลับมารับใส่พี่น้องท่านผู้ฟังอีกเหมือนเดิมครับในช่วงเวลากับชมรมอนุรักษ์ปลาตัวน้ำและทรัพยากรประมงจังหวัดสกลนครกับผมบ่าวธรรมรัตน์ขอรายงานตัวก็ทักทายกันเหมือนเดิมรณรงค์อยากให้พี่น้องกินปลาสวายกับปลาคอเพื่อที่ได้รับโอเมก้าสามเข้าไปสู่ร่างกายเพื่อไปบำรุงสมองถ้าเกิดว่าลูกเล็กเด็กแดงครับส่งเสริมวัฒนธรรมในเรื่องของการกินปลาทั้งสองชนิดนี้ก็สิกลายเป็นคนฉลาดเฉลียวเมื่อเติบได้ใหญ่มากเป็นคนที่เรียนหนังสือเก่งและก็เป็นบุคลากรเป็นทรัพยากรของชาติที่มีคุณภาพนี่คือความหมายเจตนารมณ์ผ่านทางรายการลูกทุ่งเอิ้นน้องคืนนาตามปลาคืนน้ำที่อยากให้พี่น้องเห็นความสำคัญครับปลาน้ำจืดของเฮามีคุณค่ามีนอกจากว่ามีคุณประโยชน์ทางด้านโปรตีนที่ดีที่สุดในบรรดาอาหารโปรตีนทั้งหลายแล้วยังเฮ็ดให้เกิดความเฉลียวฉลาดในตัวบุคคลที่กินปลาเป็นประจำกินแล้วก็บ่ค่อยเจ็บบ่ค่อยป่วยครับโดยเฉพาะเป็นไข้เป็นหวัดอาหารที่เป็นปูเป็นปลานะครับเป็นอาหารจากน้ำจืดที่เสริมโอเมก้าแก่สมองให้กับทุกๆคนได้บ่จำเป็นเฉพาะในส่วนของเด็กน้อยเด็กเล็กหรอกครับคนปกติธรรมดาสามัญอายุส่ำใดกินได้ทุกเพศทุกวัยครับบ่ได้มีข้อยกเว้นส่งเสริมให้กินปลากันเป็นประจำแต่ว่ากรณีพิเศษสำหรับปลาสวายกับปลาคอใหญ่กับปลาช่อนมีโอเมก้าสามครับให้การบำรุงดูแลสุขภาพของพี่น้องท่านผู้ฟังการบำรุงสมองเฮ็ดให้ความจำดีผู้เฒ่าผู้แก่ก็บ่เป็นโรคอัลไซเมอร์ป้องกันอวยเข้ามาถึงเนื้อหาสาระในพระราชกำหนดการประมงปีพ.ศ. สองพันห้าร้อยห้าสิบแปดครับสิเอ่ยถึงมื้อนี้อยากแนะนำให้พี่น้องได้รู้จักกับอีกมาตราหนึ่งคือมาตราหกสิบสองที่มีเนื้อหาคล้ายๆกันครับมาตราที่หกสิบสามอยู่ในหมวดที่ห้ามาตรการอนุรักษ์และการบริหารจัดการทรัพยากรทางด้านการประมงสาเหตุที่คล้ายๆกันก็เนื่องจากว่าบทลงโทษในมาตราที่หนึ่งร้อยสี่สิบสามผู้ใดฝ่าฝืนมาตราหกสิบสองกับหกสิบสามต้องระวังโทษปรับตั้งแต่ หนึ่งหมื่น บาทถึงหนึ่งล้านบาทช่วงระยะห่างต่ำสุดกับสูงสุดเนี่ยห่างเหินกันเสียเหลือเกินครับพี่น้องก็เลยอยากแนะนำให้พี่น้องได้ฮู้จักและก็ระมัดระวังถือว่าเป็นการติดอาวุธทางปัญญาให้ซึ่งกันและกันข้อบัญญัติความในมาตราหกสิบสองห้ามไม่ให้ผู้ใดกระทำการเปลี่ยนแปลงที่จับสัตว์น้ำที่เป็นสาธารณสมบัติของแผ่นดินให้ผิดไปจากสภาพที่เป็นอยู่เว้นแต่จะได้รับเป็นหนังสือจากพนักงานเจ้าหน้าที่ครับเจ้าหน้าที่ก็หมายถึงกรมประมงครับพี่น้องหมายถึงกรมประมงในพระราชกำหนดนี้บ่ได้เอ่ยว่าเป็นตำแหน่งใดนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยพนักงานเจ้าหน้าที่ในส่วนกรมประมงเข้าใจกันตามนี้กันแล้วกันส่วนมาตราที่หกสิบสามก็คือห้ามมิให้ผู้ใดติดตั้งวางหรือสร้างเขื่อนสร้างฝายสร้างทำนบรั้วกั้นปลูกสร้างเครื่องมือที่เป็นตาข่ายขัดขวางทางเดินของสัตว์น้ำนี่แหละเอาคร่าวๆนะครับอยากให้พี่น้องได้ฮู้จักกันคำว่า แก้ไขเปลี่ยนแปลงที่จับสัตว์น้ำที่เป็นสาธารณสมบัติของแผ่นดินให้ผิดไปจากสภาพที่เป็นอยู่ ก็คือป่าบุงป่าท่ามห้วยหนองคลองบึงสายน้ำแหล่งน้ำต่างๆครับไอ้ที่บอกว่าสร้างทำนบสร้างฝายสร้างสิ่งกีดขวางทางเดินของสัตว์น้ำนี่เข้าใจง่ายคำว่าฝายก็คือฝายกั้นน้ำฝายกั้นน้ำฝายเก็บกักน้ำตามความหมายตรงนี้ล่ะทำนบก็คืออ่าคันคูน้ำที่สามารถเก็บกักน้ำลักษณะของการเก็บการกักน้ำในส่วนของที่บุคคลนั้นบ่เป็นหยังครับที่ทำกินของพี่น้องบ่เป็นหยังบ่ผิดกฎหมายแต่ถ้าเกิดว่าไปสร้างฝายสร้างทำนบในบริเวณพื้นที่ที่เป็นสาธารณสมบัติของแผ่นดินที่คนไทยทุกคนมีส่วนเป็นเจ้าของซ้ำกันหมดเนี่ยนั่นถือว่าเป็นความผิดตามกฎหมายพระราชกำหนดการประมงปีพ.ศ. สองพันห้าร้อยห้าสิบแปดฉบับนี้ครับ
ลูกทุ่ง เอิ้นน้องคืนนาตามปลาคืนน้ำในโครงการเสริมสร้างการมีส่วนร่วมบริหารจัดการประมงโดยบูรณาการภาครัฐร่วมกับชุมชนเขื่อนน้ำอูน ลูกทุ่งทุ่งเอิ้นน้องคืนนาตามปลาคืนน้ำผลิตรายการโดยชมรมอนุรักษ์ป่าต้นน้ำและทรัพยากรประมงจังหวัดสกลนคร
บูรณาการส่งข่าวสารแนวทางการประกอบอาชีพการประมงจากอาคารสำนักงานหน่วยบริหารจัดการประมงน้ำจืดเขื่อนน้ำอูนสกลนคร
ท่านผู้ฟังมีเรื่องสงสัยเกี่ยวกับการประกอบอาชีพการประมงหรือแจ้งเบาะแสผู้ที่ใช้เครื่องมือจับปลาที่ผิดกฎหมายได้ที่หมายเลขโทรศัพท์ ศูนย์ สี่ สอง เก้า แปด หนึ่ง หนึ่ง เจ็ด หนึ่ง ศูนย์ สี่ สอง เก้า แปด หนึ่ง หนึ่ง เจ็ด หนึ่ง ในเวลาราชการได้เลย
พญาศรีสุโธจอมนาคราชหลังจากที่ขุดแม่น้ำโขงแข่งขันกันกับพญาสุวรรณนาคขุดแม่น้ำน่านตรงมาทางแม่น้ำเจ้าพระยาเพื่อระบายน้ำออกจากหนองกระแสหรือทะเลสาบเออไห่ในเขตคุนหมิงประเทศจีนตอนบนของประเทศลาวหลังจากที่พญานาคราชศรีสุโธมีชัยต่อสุวรรณนาคขับไล่สุวรรณนาคไปอยู่เมืองสุวรรณภูมิตราบเท่าปัจจุบันพญานาคราชศรีสุโธขุดแม่น้ำโขงถึงทะเลก่อนพญาสุวรรณนาคที่ประเทศเวียดนามคำบัญชาของพระอินทร์จึงได้มอบหมายให้พญาศรีสุโธเป็นเจ้าแห่งบาดาลและเป็นผู้ครอบครองแม่น้ำโขงไปพร้อมกันเนื่องจากว่าพญาศรีสุโธจอมนาคราชมีไพร่พลข้าทาสบริวารและทรัพย์สมบัติจำนวนมากมายมหาศาลเพิ่งได้มาจากหนองกระแส และนครบาดาล เพื่อเตรียมความพร้อมในการเฮ็ดศึกสงคราม และหาสถานที่จัดเก็บมหาสมบัติ ซึ่งประกอบด้วยเหล็กไหลน้ำผึ้ง แก้วเสด็จ และเพชรนาคราช จึงได้สั่งให้ไพร่พลเฮ็ดการขุดแม่น้ำออกจากแม่น้ำโขงลงมาทางทิศใต้ในบริเวณตำบลไซบุรี อำเภอท่าอุเทน จังหวัดนครพนม ในปัจจุบัน ลัดเลาะไปตามซอกเขา ผ่านที่ราบและภูเขาหลายแห่งลงไปทางทิศใต้ ผ่านอำเภอบ้านแพง อำเภอบึงโขงหลง อำเภอเซกา อำเภอคำตากา อำเภอบ้านม่วง อำเภอสว่างแดนดิน อำเภอบ้านดุง อำเภอทุ่งฝน อำเภอหนองหาน ไปสิ้นสุดจุดภูผาเหล็กที่อำเภอซองดาวในเขตจังหวัดสกลนคร ซึ่งเป็นจุดสุดท้ายปลายเทือกเขาภูพาน นี่คือเรื่องเว้าปะล่ำปะล่าที่มาของแม่น้ำสงครามที่อุดมสมบูรณ์เลี้ยงลูกหลานชาวประมงและคนไทยในลุ่มน้ำสงครามหลายร้อยหลายพันปีผ่านมาแล้ว แม่น้ำสงครามทรัพย์สมบัติของพญาศรีสุโธจอมนาคราช เป็นแม่น้ำที่มีความอุดมสมบูรณ์ที่สุดในประเทศไทย มีป่าบุงป่าถ้ำมากมายตลอดลำสายน้ำ ปัจจุบันมีความเสื่อมโทรมลงอย่างรวดเร็ว ลูกหลานบ้านเฮาเติบได้ใหญ่มาล้วนแล้วแต่อาศัยภักษาหารความอุดมสมบูรณ์จากแม่น้ำสงครามจนเติบใหญ่ สมควรสร้างจิตสำนึกบริหารจัดการทรัพยากรในลุ่มน้ำสงครามตลอดสายแม่น้ำ โดยเฉพาะทรัพยากรประมงให้ฟื้นฟูเกิดความยั่งยืนตลอดไป ซั่วลูกหลานครองแชมป์ทรัพยากรทางด้านการประมง เป็นแชมป์แห่งแม่น้ำสงคราม แชมเปี้ยนแม่น้ำสงครามตลอดกาล
โอ้ยเด้นาย โอ้ยเด้นายพ่อข้าลาสิลำเพิ่นเชิญมวนเชิญมาดวนขวดเหล้าตอนเช้าก่อนง่ายผู้จีลายเมาง่ายเท่านี้ผู้ใดมีความเส้นมาดังลิ้นกับแก้วไผเมาแล้วตบมือทั้งแสกกะมันสิแพ่งบ่เว้าภาษาเหล่าสั่งมา ไม่ว่าเหล้าป่าภาษีขอให้มันมีจะเป็นนี่มากินหนึ่งขวดความปวดผมบินขวดสองมาลินเริ่มบินเริ่มเซ ขวดสามขาสีเจเดขวดสี่เอเลขวดห้าอ่างลาง ขวดหกก็เดินตกหนทางขวดเจ็ดตาฟางไปต่ำข้างบักทัวขวดแปดเห็นแดดเป็นหัวขวดเก้าว่าลัวลิ้นแข็งนอนคางขวดสิบนอนง่ายปังอางนอนใสกะสางเห็นสร้างว่าแมวแนวคนเหล่าดอกโตเมาแล้วมวนเสียงรบกวนหมู่บ้านป่านของอึงพังเสียงตึงตังตบปิดตีทางกะกะละมังมาขอขืนเพลงเพลงลองพากันซองกองเสียเตียนใส่เมาท้อใดแห่งเลขทางเหล่าสั่งมาเสียหลอดนาสิมาจ่ายจนเบิดเปิดบัญชีเส้นลงละบ่คงได้เจ้าเบิดนำเหล่าดอกเมาละอ้ายบ่ว่าสิขายหน้าสดใจกันเส้นใดแม่นกิน เอาลิ้นนะกันเถิดเพื่อนฝูงเอาลิ้นนะกันเถิดเพื่อนฝูงทั้งป้าทั้งลุงมุ่งเข้าเป็นวงเชิญดินละไปตามประสงค์ใครชอบลิ้นลงวงเล่าบันเทิงตุเปิดเปิงกระทั่งเสทึกแผกกะเลียวบางแสงบากเผาเงาย่อยย้อนลุง คุ้มหมูกงตัวผัดกงข้อขันกะเมาน้ำกันเบิดวงของผู้หลงทางบ้านขั้นพยานเมียหลายไปก่อนเฮากำลังสิฟ้อนบ่หอนญาติเลี้ยงเมียมาแล้วเตียว่าแล้วเตียแล้วเตียป้อนใส่ลำเพิ่นเงินบ่ทันมีเด้อทอได้สิมาใส่ขันลำไรสิกองซ้ำ
ห้ามมิให้ผู้ใดทำการแก้ไขเปลี่ยนแปลงที่จับสัตว์น้ำที่เป็นสาธารณสมบัติของแผ่นดินให้ผิดไปจากสภาพที่เป็นอยู่เว้นแต่จะได้รับอนุญาตเป็นหนังสือจากพนักงานเจ้าหน้าที่ผู้ใดกระทำการฝ่าฝืนข้อกำหนดนี้ต้องระวางโทษปรับตั้งแต่ หนึ่งหมื่น บาทถึง หนึ่งล้านบาทและต้องรื้อถอนหรือฟื้นฟูที่จับสัตว์น้ำให้กลับคืนสู่สภาพธรรมชาติหรือชดใช้ค่าใช้จ่ายในการรื้อถอนหรือฟื้นฟูที่จับสัตว์น้ำให้กลับคืนสู่สภาพธรรมชาติให้แก่รัฐตามจำนวนที่รัฐได้ใช้จ่ายไป พระราชกำหนดการประมงปีพ.ศ. สองพันห้าร้อยห้าสิบแปด ฐานความผิดในมาตรา หกสิบสอง และบทกำหนดโทษในมาตรา หนึ่งร้อยสี่สิบสาม มีผลบังคับใช้ทั่วราชอาณาจักร
แม่น้ำมูล แม่น้ำชี เป็นแม่น้ำที่มีความอุดมสมบูรณ์ที่สุดแห่งหนึ่ง และมีกำลังการผลิตของทรัพยากรทางด้านการประมงมากที่สุดเป็นอันดับต้นๆของเมืองไทย เป็นแหล่งทรัพยากรอาหารหลักของชุมชนชาวภาคอีสาน ปัจจุบันมีการลักลอบใช้เครื่องมือเฮ็ดการประมงที่มีประสิทธิภาพสูง ทำลายล้างเผ่าพันธุ์สัตว์น้ำอย่างรวดเร็ว เช่นโต่งหรือโพงพาง กางกั้นทางเดินของสัตว์น้ำหรือกัดหนองเพื่อสกัดดาวรุ่งมุ่งเข้าสู่การขยายพันธุ์ของสัตว์น้ำ ช็อตไฟฟ้า ยาเบื่อเมา และเครื่องมืออวนลากอวนลุ่นประกอบเรือยนต์ที่ทำลายสัตว์น้ำตัวน้อยๆลูกอ่อนของสัตว์น้ำจึงเฮ็ดให้ทรัพยากรทางด้านการประมงของแหล่งน้ำเหล่านี้เข้าสู่ภาวะวิกฤตอย่างหนัก พวกเฮาชาวลูกหลานลุ่มน้ำมูลลุ่มน้ำชีต้องช่วยกันดูแลบริหารจัดการแก้ไขปัญหาที่เกิดขึ้นเพื่อให้ทรัพยากรด้านการประมงเกิดความยั่งยืนในอนาคตมีอยู่อย่างบ่ขาดแคลนทรัพยากรทางด้านการประมงเหล่านี้บ่ได้เป็นสมบัติของคนใดคนหนึ่งหรือเป็นของหน่วยงานภาครัฐหน่วยงานใดหน่วยงานหนึ่งหรือหน่วยงานกรมประมงหน่วยงานใดๆทั้งสิ้นหากแต่ทรัพยากรด้านการประมงเหล่านี้คือสมบัติที่เป็นมรดกตกทอดสู่ลูกหลานของทุกคนกรมประมงจึงขอเชิญชวนพี่น้องทุกคนโดยเฉพาะชุมชนสองฝากฝั่งที่อาศัยแม่น้ำมูลแม่น้ำชีหล่อเลี้ยงชีวิตเป็นอาจินโปรดซอยกันรักษา
อนุรักษ์ฟื้นฟูให้ทรัพยากรทางด้านการประมงเกิดความอุดมสมบูรณ์กลับมาโดยไวใส่ใจภายภาคหน้าเพื่อลูกหลานเฮาเอง
บ่ได้แล้วตายเบิดแล้ว
ชมรมอนุรักษ์ป่าต้นน้ำและทรัพยากรประมงจังหวัดสกลนครเฮ็ดในเรื่องที่ชาวบ้านเขาเฮ็ดนำได้เร็วรุกบุกถึงทุกชุมชนเปิดรับสมาชิกใหม่ตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมงสำหรับผู้ที่สนใจสามารถลงทะเบียนเป็นสมาชิกได้ในบริเวณบ้านของท่านเองทุกหนทุกแห่งทุกตารางนิ้วของผืนแผ่นดินไทยและให้เฮ็ดตามคำแนะนำดังต่อไปนี้ หนึ่ง บ่ต้องกรอกใบสมัครบ่ต้องเตรียมสำเนาบัตรประชาชนหรือทะเบียนบ้านบ่ต้องเตรียมเงินค่าธรรมเนียมสมัครรับเทิงผู้ชายผู้หญิงอายุตั้งแต่แรกเกิดถึงสิ้นอายุขัย สอง ลักษณะของกิจกรรมในชมรมบ่มีบัตรประจำตัวหรือบัตรเบ่งบัตรแสดงอำนาจกกเหล่าบ่มีการจัดประชุมบ่มีการชุมนุมร่วมพ้นก่อม็อบกีดขวางความสุขกีดขวางจราจรเพียงแต่ทุกท่านที่สนใจเตรียมไว้สิ่งเดียวคือ หัวใจ หัวใจ หัวใจอย่างเดียวเท่านั้นเพียงแต่ท่านคิดว่าสิจัดการบริหารทรัพยากรป่าต้นน้ำและทรัพยากรประมงอยู่ในเขตบริเวณชุมชนของเจ้าของให้ดีเท่านั้นก็ถือได้ว่าทุกท่านเป็นสมาชิกเรียบร้อยแล้วโดยอัตโนมัติ แต่สมาชิกภาพที่สมบูรณ์ก็ต่อเมื่อทุกท่านที่ลงทะเบียนเป็นสมาชิกแล้วได้ซอกหาวิธีการลงมือเฮ็ดลงมือทำกล้าเสนอแนวความคิดชักชวนคนอื่นในการจัดการทรัพยากรป่าต้นน้ำและทรัพยากรประมงให้ดีแล้วก็เหมาะสมกับชุมชนของตนเองเพื่อรักษาทรัพยากรเหล่านั้นเป็นมรดกทองคำมีคุณค่าส่งมอบสู่ลูกหลานต่อไปได้อย่างสมบูรณ์เด้อพี่น้อง
ว่าแล้วเปิดผ้าม่านกังเห็นแต่ตังบ่มีเตียง
ในเรื่องของการแก้ไขเปลี่ยนแปลงที่จับสัตว์น้ำในพื้นที่ทำกินของเจ้าของบ่มีปัญหาครับพี่น้องสิไปขุดหนองสระไว้อยู่กลางทุ่งนาใน ลุ่มน้ำชีที่เป็นที่ราบอยู่ช่วงจังหวัดยโสธรอำนาจเจริญพี่น้องมักสิมีความนิยมในการ ขุดขุดหลุมป่าที่ขุดหลุมขนาดใหญ่ไว้ในพื้นที่ของเจ้าของเนี่ยลักษณะหลุมป่าเหล่านั้นเนี่ยบ่มีบ่มีขั้นกันขุดเป็นหลุมลงไปเอาดินไปสร้างประโยชน์อย่างอื่นถมที่สร้างบ้านสร้างเฮือนครับอยู่ในในชุมชนขุดลงไปหน้ากว้างสิบคูณสิบเลิกสามเมตรก็แล้วแต่ลักษณะที่ขุดลักษณะแนวนี้เนี่ยมันเป็นลักษณะของการขุดเพื่อเก็บกักน้ำน้ำขังตลอดฤดูแล้งแหละฮอดยามเทศกาลสงกรานต์โฮมพี่โฮมน้องกับพากันเอา เครื่องสูบน้ำไปสูบไปสูบน้ำออกเพื่อที่เก็บปลาเอามาเลี้ยงเฉลิมฉลองกันตามเทศกาลหรือว่าหลังจากพ้นหน้าหน้าไปแล้วเนี่ยหลุมที่มีน้ำก็มีปลาเหล่านี้ที่ตกค้างตั้งแต่สมัยยามฝนครับสามารถเป็นสินค้าส่งเข้าตลาดสร้างรายได้ให้กับครอบครัวอีกทางหนึ่งคือกันลักษณะแนวนี้เนี่ยเป็นลักษณะของการเปลี่ยนแปลงที่ทำกินของของตนเองนะครับบ่ได้บ่ได้เป็นลักษณะของการแก้ไขเปลี่ยนแปลงที่จับสัตว์น้ำแต่ถ้าเกิดว่าลักษณะของการขุดหลุมทำนองนี้นะครับไปอยู่ในพื้นที่ป่าบุงป่าถ้ำอยู่ในหนองน้ำสาธารณะอยู่ในบุงอยู่ในสายน้ำสาขาของแม่น้ำสำคัญแม่น้ำมูลแม่น้ำชีแม่น้ำสงครามแม่น้ำโขงแล้วก็เหล่านี้ถือว่าเป็นสิ่งที่ผิดกฎหมายเพราะฉะนั้นเนี่ยบทบัญญัติการลงโทษของผู้ที่ฝ่าฝืนมาตราหกสิบสอง หกสิบสามเหล่านี้เนี่ยนอกจากว่าสิมีค่าปรับถึงหนึ่งล้านบาทแล้วต้องมีการรื้อถอนฟื้นฟูที่จับสัตว์น้ำให้กลับคืนสู่สภาพเดิมซึ่งบุคคลที่ไปฝ่าฝืนต้องเป็นผู้ชดใช้ค่าใช้จ่ายในการรื้อถอนหรือว่าฟื้นฟูที่จับสัตว์น้ำให้กลับคืนสู่สภาพตามธรรมชาติให้แก่รัฐตามจำนวนที่รัฐได้จ่ายไปสมมุติว่าถูกตรวจสอบจากทางเจ้าหน้าที่ป้องกันและปราบปรามการประมงน้ำจืดไปตรวจพอแล้วก็สามารถพิสูจน์ได้ว่าเป็นของผู้ใดนะครับเป็นหลุมป่าหรือว่าเป็นที่ทำนบเก็บกักน้ำของผู้ใดนะที่มีการแก้ไขเปลี่ยนแปลงที่จับสัตว์น้ำในส่วนของสาธารณะของแผ่นดินเนี่ยผิดไปจากเดิมเพื่อประโยชน์ในการเหตุการณ์ประมงลักษณะทำนองนี้เนี่ยถ้าเกิดพิสูจน์ว่าได้เป็นของผู้ใดเนี่ยแล้วก็มีการตรวจสอบพิสูจน์เรียบร้อยแล้วทางเจ้าหน้าที่ของรัฐสามารถเรียกร้องค่าใช้จ่ายในการรื้อถอนจากที่เป็นหลุมก็หาขี้ดินมาถมบ่ให้มันเป็นหลุมโดยเจ้าหน้าที่ของรัฐเป็นผู้เฮ็ดเงินภาษีของประชาชนเนี่ยลงทุนเฮ็ดกลับให้มันกลับคืนไปก่อนนะแต่ว่าส่วนชดใช้เนี่ยผู้ที่ตรวจสอบได้ว่าเป็นเจ้าของหลุมปลาหรือว่าคันกั้นน้ำทำนบต่างๆเนี่ยผู้เป็นเจ้าของสิมาลงทุนเฮ็ดในที่สาธารณะคนนั้นสิต้องเป็นผู้ออกค่าใช้จ่ายทั้งหมดแถมต้องถูกปรับศาลอาจมีคำสั่งตัดสินขั้นสุดท้ายปรับตั้งแต่ หนึ่งหมื่น บาทถึงหนึ่งล้านบาทบ่แม่นธรรมดาเด้ครับพี่น้องบางสิ่งบางอย่างถ้าเกิดว่าสิเฮ็ดขึ้นมานะครับก็ต้องให้ศึกษาเอิ้นว่าศึกษาทิศทางลมสร้างความเข้าใจให้กับตนเองเพื่อว่าเป็นการปรับตัวให้ให้กลับเข้ามาสู่สภาวะสิ่งแวดล้อมในปัจจุบันว่าบ้านเมืองเขาเปลี่ยนแปลงไปแนวใดนะครับบ่แม่นเฮาอยู่คนเดียวคนไทยหกสิบ หกสิบกว่าล้านคนครับเพราะฉะนั้นนี่ถ้าเกิดว่าบ้านเมืองเฮาบ่มีกฎหมายบ่มีคือบ่มีแปรหกสิบกว่าล้านคนนี่แล้วแต่ว่าผู้ใดสิเฮ็ดไปอยู่จังไดใช้ชีวิตประจำวันแบบใดแบบใดเนี่ยคือสิบ่เป็นชาติบ่เป็นบ้านเป็นเมืองบางสิ่งบางอย่างในส่วนที่เป็นอดีตกับปัจจุบันเนี่ยมันบ่คือกันเฮาก็ต้องปรับเปลี่ยนกันไปครับคือกันกับระบบของเทคโนโลยีทางด้านการสื่อสารเนี่ยระยะบ่กี่ปีที่ผ่านมาเนี่ยการเปลี่ยนแปลงเนี่ยเปลี่ยนไปหลายครับโดยเฉพาะโทรศัพท์การเข้าถึงสื่อทางด้านอินเทอร์เน็ตแรกเริ่มเดิมที่สมัยก่อนเนี่ยมีตั้งแต่ใช้กันอยู่ในวงราชการทหาร ทุกมื้อนี่เอามาใช้ในวงของการพาณิชย์การค้าการขายนะครับการสร้างงานสร้างธุรกิจต่างๆนี่เปลี่ยนไปหลายครับพี่น้องแต่ก่อนสิติดต่อกันสิส่งข่าวสารอีหยังกันนี่ต้องเขียนจดหมายถือว่าไวที่สุดแล้วเร็วขึ้นมานี่เร็วขึ้นมาดีกว่านั้นก็คือเรื่องของการโทรเลขซึ่งซุมื้อนี่บ่ต้องครับยกโทรศัพท์ขึ้นมากดปุ่มปุ๊บปุ๊บปุ๊บอยากคุยกับผู้ใดขอเท่าที่มีข้อมูลอยู่ในโทรศัพท์กดหาแล้วก็คุยกันแนบใส่หูทุกมื้อนี่แฮ่งเห็นฮอดรูปเห็นฮอดภาพเห็นฮอดโตครับการสื่อสารนี่ไปทันสมัยเพราะฉะนั้นนี่ทุกๆคนที่เกิดขึ้นมาทันยุคทันสมัยก็ต้องมีการปรับปรุงเปลี่ยนแปลงพฤติกรรมของเจ้าของครับให้มันเข้ากับยุคให้เข้ากับสมัยที่มันเป็นอยู่นะถ้าเกิดว่าเราบ่ปรับปรุงบ่มีการพัฒนาเนี่ยก็สิกลายเป็นคนที่ล้าสมัยแล้วก็เฮ็ดอิหยังมาเนี่ยมักสิมีความขัดแย้งกับยุคกับสมัยอยู่เป็นประจำบางอย่างเฮาเฮ็ดได้ในในอดีตแต่ทุกมื้อนี่เฮ็ดบ่ได้ก็ต้องศึกษากันให้ดีนี่คือความปรารถนาดีจากลูกทุ่งเอิ้นน้องคืนนาตามปลาคืนน้ำถือว่าเป็นของฝากของตอนกันไปที่ได้มีการรับใช้กันผ่านทางคลื่นความถี่เพื่อการพัฒนาอาชีพทางด้านการประมงของบ้านเฮาได้เจริญก้าวหน้าและก็เกิดประโยชน์สูงสุดเพื่อลูกเพื่อหลานเฮาต่อไปในอนาคตครับ
ลูกทุ่ง ลูกทุ่ง เอิ้นน้องคืนนาตามปลาคืนน้ำลูกทุ่งเพื่อการบริหารจัดการทรัพยากรประมงน้ำจืดเขื่อนน้ำอูนสกลนคร
ทุกคืนวันฝันเห็นหน้าทุกคำจาอยากเอื้อนเอ่ยว่าคิดฮอดจังเลยจากคนเคยได้นั่งเว้าว่าฮักเจ้าบ่นายแหนงดอกสะแบงกะล่นแล้วต้นบักแง้วออกเป็นหน่วยอ้ายคิดฮอดคนสวยจากคนรวยความคิดฮอดอยากกอดเจ้าเว้าสู่วันเวลาผันหมุนไปหน้าต้นพฤกษาฟ้าแปรเปลี่ยนหัวใจอ้ายกะวนเวียนบ่เคยเปลี่ยนคำฮักเจ้าถึงสิเศร้ากะสร้างตามหากความฮักอ้ายเป็นน้ำคงลอยตามท้องฟ้ามนตกจากฟ้ากลายเป็นฝนใส่หน้าคนที่คิดฮอดสินำกอดบัดห่มกางน้องหลาเอ้ย
ลูกทุ่ง เอิ้นน้องคืนนาตามปลาคืนน้ำมีความยินดีที่ได้ประชาสัมพันธ์ส่งข่าวสารที่จำเป็นต่อการประกอบอาชีพการประมงต่อพี่น้องชาวประมงบ้านเฮาและทุกท่านผู้ฟังที่สนใจพร้อมกับขอกราบขอบพระคุณศิลปินเจ้าของผลงานเพลงดนตรีเอฟเฟกต์ต่างๆที่ทางรายการได้ขอมาประกอบการนำเสนอทุกช่วงทุกตอนโดยเฉพาะเป็นอย่างยิ่งสถานีวิทยุกระจายเสียงกรมประมงจังหวัดร้อยเอ็ดที่ได้อนุเคราะห์ร่วมบูรณาการช่วงเวลาออกอากาศเพื่อส่งข่าวสารให้ได้ครอบคลุมกว้างไกลหลายขึ้นในเวลานี้พักไว้ส่ำนี้เดี๋ยวจังกลับมาพ้อกันใหม่